สุดสัปดาห์ที่ 14 ถึง 17 มกราคม เนื่องจากไม่มีหนังใหม่เข้าฉาย ทำให้อันดับหนังทำเงินสัปดาห์นี้ยังคงเป็นหนังที่เราเคยอัปเดตกันไปแล้วทั้งนั้นครับ ไปเริ่มกันที่อันดับที่ 1 MONSTER HUNTER ทำรายได้สุดสัปดาห์นี้เพิ่มไป 1.2 ล้านบาท และเป็นหนังเพียงเรื่องเดียวที่ทำเงินเกินหลักล้านบาทในสุดสัปดาห์นี้ไปได้ ยอดรวมในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ที่ 20.9 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่ทำเงินในไทยเฉพาะปี 2021 เกินหลัก 10 ล้านบาทขึ้นมาได้ ส่วนรายได้ทั่วประเทศตอนนี้อยู่ประมาณ 35 ล้านบาทครับ ในขณะที่รายได้ที่ตลาดโลก MONSTER HUNTER ทำเงินในตลาดโลกไปแล้ว 16.3 ล้านดอลลาร์ โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากสหรัฐ 9.2 ล้านดอลลาร์ จากไต้หวัน 2.6 ล้านดอลลาร์ และมาจากออสเตรเลีย 1.4 ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่ 2 โซ อัศจรรย์วิญญาณอลเวง ทำรายได้สุดสัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก 900,000 บาท ยอดรวมในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ที่ 14.3 ล้านบาท ยังคงเป็นหนังแอนิเมชันปี 2020 ทำเงินสูงเป็นอันดับที่ 3 ของปีครับ ส่วนรายได้ทั่วประเทศตอนนี้อยู่ประมาณ 16 ล้านบาท ในขณะที่รายได้ที่ตลาดโลก โซทำเงินในตลาดโลกไปแล้ว 57.4 ล้านดอลลาร์ โดยรายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศจีน 36 ล้านดอลลาร์ ไต้หวัน 3.3 ล้านดอลลาร์ และซาอุดิอาระเบียประมาณ 3 ล้านดอลลาร์ครับ อันดับที่ 3 Wonder Woman 1984 ทำรายได้สัปดาห์นี้เพิ่มไปอีก 400,000 บาท ยอดรวมในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ที่ 64.2 ล้านบาท ยังคงเป็นหนังปี 2020 ทำเงินสูงสุดเป็นอันดับที่ 4 ของปีครับ โดยตามหลังมู่หลานอีกประมาณ 300,000 บาท ส่วนรายได้ทั่วประเทศตอนนี้อยู่ประมาณ 104 ล้านบาท ในขณะที่รายได้ในตลาดโลก Wonder Woman 1984 ทำเงินทั่วโลกไปแล้ว 142.5 ล้านดอลลาร์ โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากสหรัฐ 35.8 ล้านดอลลาร์ จากประเทศจีน 25 ล้านดอลลาร์ และจากออสเตรเลีย 14.8 ล้านดอลลาร์ครับ
Nothing good is born from lies.
もやよもやだ。柱として不甲斐なし。
อันดับที่ 4 ดาบพิฆาตอสูรเดอะมูฟวี่ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ สัปดาห์นี้เก็บเงินเพิ่มไปอีก 300,000 บาท ยอดรวมในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ที่ 73 ล้านบาท ยังคงเป็นหนังปี 2020 ทำเงินสูงสุดเป็นอันดับที่ 2 ของปีครับ โดยตามหลังอีเรียมซิ่งอีกประมาณ 3 ล้านบาท ส่วนรายได้ทั่วประเทศตอนนี้อยู่ประมาณ 125 ล้านบาท ในขณะที่รายได้ในตลาดโลก ดาบพิฆาตอสูรเดอะมูฟวี่ทำเงินในตลาดโลกไปแล้ว 379 ล้านดอลลาร์ โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากประเทศญี่ปุ่น 348 ล้านดอลลาร์ จากไต้หวัน 21.6 ล้านดอลลาร์ และจากประเทศไทย 4.1 ล้านดอลลาร์ครับ
เหตุการณ์แรกในช่วงปีใหม่ของโคนันคือการไปเที่ยวเกียว
อันดับที่ 5 ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ทัศนศึกษามรณะ เป็นหนังปี 2021 เพียงเรื่องเดียวที่เข้าฉายอยู่ณขณะนี้ โดยทำเงินเพิ่มไปอีก 200,000 บาท ยอดรวมในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ที่ 1.6 ล้านบาท ซึ่งแซงหน้าโคนันในปี 2016 ฉบับฉลองครบรอบ 20 ปี อย่างภาค Episode 1 กำเนิดยอดนักสืบจิ๋วที่เคยทำรายได้ไปที่ 1 ล้านบาทครับ
เฮ้ยเฮ้ยทัศนศึกษาของพวกเรา มันจะเป็นยังไงกันแน่ล่ะเนี่ยยอดนักสืบจิ๋วโคนัน
หากดูแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ และสวัสดีครับ